ไทย กระทรวงอุตสาหกรรมโดยกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ขับเคลื่อนโครงการส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์สาขาอาหาร ผ่านการผลักดัน 4 ด้านที่สำคัญ ให้เป็นพลังในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมอาหารไทยทั้งระบบ ได้แก่ การพัฒนาบุคลากร ผลิตภัณฑ์ ธุรกิจ การตลาดและการประชาสัมพันธ์ จากโครงการที่พร้อมจะพัฒนาอุตสาหกรรมอาหารไทย ตั้งแต่ต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำ เพื่อนำรายได้มาสู่พี่น้องคนไทย ถึงเวลาแล้วที่คนไทยจะร่วมเดินหน้าไปด้วยกัน เพื่อสร้างโอกาสทางอาชีพ ธุรกิจและรายได้ที่ยั่งยืน ให้แก่คนไทยทั้งประเทศ ผ่านพลังแห่งอาหารไทย เพื่อให้ครัวไทยไปสู่ครัวโลกอย่างยั่งยืน
วันนี้ซอฟต์พาวเวอร์ที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้ กรุณาร่วมให้นโยบายและผลักดันมาตลอด 1 ปี ก็มาถึงหมุดหมายที่สำคัญในวันนี้ ที่จะเริ่มมีการประกาศเรื่องการฝึกอบรมเรื่องเกี่ยวกับ OFOS หรือ ในโครงการ 1 หมู่บ้าน 1 ครอบครัว 1 ซอฟต์พาวเวอร์เพื่อที่จะสามารถทำให้คนไทยได้ฝึกทักษะระดับสูงได้นะครับ โดยเฉพาะทักษะที่สำคัญคือทักษะเรื่องเกี่ยวกับอาหาร ซึ่งถือนโยบายเรือธงของรัฐบาลนะครับ วันนี้จะมีการเปิดโครงการ OFOS 1 หมู่บ้าน 1 เชฟอาหารไทย ซึ่งจะเริ่มต้นในโครงการในรอบนี้ประมาณ 1,500 คน
ความร่วมมือครั้งนี้ถือเป็นก้าวสำคัญในการยกระดับคุณภาพมาตรฐานอาหารภูมิปัญญาไทย สู่วัฒนธรรมสร้างสรรค์ และพัฒนาศักยภาพของคนไทย เพื่อสร้างงานสร้างรายได้นำมาสู่การขยายโอกาสทางธุรกิจ ให้แก่อุตสาหกรรมท่องเที่ยว เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ ผลักดันให้ซอฟต์พาวเวอร์อาหารไทยก้าวไปสู่ระดับโลกต่อไป บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอกราบเรียนเชิญท่านนายกรัฐมนตรี ท่านแพทองธาร ชินวัตรให้เกียรติเป็นประธานกล่าวเปิด โครงการส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์สาขาอาหาร และปาฐกถาหัวข้อ Soft Power Food กับการพัฒนาประเทศไทย ให้เกียรติเป็นประธานสักขีพยานพิธีลงนามบันทึกข้อตกลง ความร่วมมือการบูรณาการโครงการ1หมู่บ้าน1เชฟอาหารไทยในลำดับต่อไปครับขอกราบเรียนเชิญครับ
สวัสดีค่ะ ท่านรัฐมนตรี ท่านปลัดกระทรวง คณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์ ผู้บริหารหน่วยงานภาครัฐ และองค์การมหาชน แขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่าน วันนี้นะคะถือว่าเป็นวันสำคัญอย่างมากค่ะ ที่เป็นจุดเริ่มต้นของการยกระดับอุตสาหกรรมของอาหารของประเทศเราค่ะ แน่นอนว่าอาหารไทยของเรานะคะ เป็นที่รู้จักดีอยู่แล้วทั่วโลกค่ะ แต่วันนี้เองค่ะที่เราต้องการจะยกระดับอุตสาหกรรมนี้ ให้ มีหลักเกณฑ์ แล้วก็สามารถให้คนในทุกๆพื้นที่สามารถพัฒนาตัวเองได้อย่างเป็นระเบียบอย่างเป็นรูปแบบค่ะ โครงการ1หมู่บ้าน1เชฟอาหารไทยนะคะ จะสามารถพัฒนาศักยภาพของพี่น้องประชาชนค่ะ ที่มีความสามารถ ในด้านการทำอาหารอยู่แล้ว เพื่อให้มีโอกาสในการเรียนรู้ เพื่อจะเป็นเชฟที่เป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้นค่ะ และเมื่อเข้าหลักสูตรเข้าโครงการนี้จบแล้วก็จะสามารถเป็นเชฟที่เรียกได้ว่าเป็น professional พอที่จะสามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับตัวเองได้ค่ะ และนอกจากนั้นนะคะก็สามารถเผยแพร่สูตรอาหารต่างๆ เพื่อที่จะยกระดับอาชีพของตัวเองไปอีกขั้นหนึ่งค่ะ จากหลักสูตรนี้ค่ะ เราหวังเป็นอย่างยิ่งค่ะ เพื่อจะให้เชฟทุกคนที่เข้าอบรมนะคะ พร้อมที่จะไปเผยแพร่รสชาติของอาหารไทย ในแบบที่เป็นต้นตำรับของไทยจริง ๆ ค่ะ อาหารไทยของเราค่ะ มีหลายแบบด้วยกันนะคะ จริง ๆ ทุกท่านอาจจะเคยชิมกันมาหมดแล้วค่ะ แต่ว่าบางทีเราก็ไม่ได้ทราบว่าอะไรเรียกว่าอะไรบ้างค่ะ แต่ทางเชฟทางหลักสูตรค่ะ ก็จัดรูปแบบของอาหารไทยไว้มากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารโบราณ อาหารชาววังนะคะ หรือว่าอาหารประจำถิ่น ประจำพื้นที่ต่างๆ ที่แต่ละภาคก็มีรสชาติที่แตกต่างกันออกไปค่ะ เราเชื่อนะคะว่าคนไทยมีฝีมือเป็นอย่างมากค่ะ จริงๆ หลาย ๆ ท่านก็ทำอาหารที่บ้านเองอยู่แล้ว โดยอาศัยองค์ความรู้ที่สืบทอดต่อกันมาจากครอบครัวของตัวเองค่ะ แต่พอได้เข้าหลักสูตรก็จะรู้วิธีที่เป็นหลักมากขึ้น แล้วก็ตามหลักสูตรมากขึ้นค่ะ อันนี้ก็จะสามารถจบแล้วก็จะได้ certificate ด้วยค่ะ เพื่อเป็นการรองรับว่าการอบรมนี้ได้ผ่านขั้นตอนผ่านความรู้ ที่เป็นระบบมานะคะ อันนี้ก็จะทำให้ ช่วยส่งเสริมในเรื่องของการหางานได้ง่ายขึ้นค่ะ เมื่อเรานะคะผลิตเชฟอาหารไทยแล้วค่ะ เราก็จะสนับสนุนให้เขาเนี่ยสามารถ ไปทำงานร้านอาหารไทยที่ต่างประเทศได้ หรือแม้กระทั่งเปิดร้านอาหารไทยของตัวเองในต่างประเทศได้ค่ะ การที่เราทำแบบนี้ทำเพื่ออะไร นอกจากเป็นการสร้างงานสร้างรายได้ให้กับคนไทยแล้วค่ะ ยังเป็นการเหมือนเราส่งทูตทางวัฒนธรรมของเราเองไปยังประเทศต่างๆ ทุกท่านทราบกันอยู่แล้วค่ะว่าทุกประเทศที่เราเคยได้มีโอกาสได้ท่องเที่ยว จะมีร้านอาหารไทย และดิฉันเชื่อว่า หลายๆประเทศค่ะก็บอกเลยว่าอาหารไทยคืออาหารโปรดของคนต่างชาติหลายๆคนแต่อันนี้นี่เองค่ะเมื่อมีหลักสูตรเมื่อได้ไปเผยแพร่วัฒนธรรมไทยอย่างถูกต้องนี่ก็เหมือนเป็นตัวแทนของคนไทยนี่แหละค่ะส่งวัฒนธรรมไปเช่นการจัดสำรับการจัดรูปแบบการอาหารสูตรการปรุงการทานแบบคนไทยจริงๆทำอย่างไรเป็นอย่างไรจริงๆคนต่างชาติที่ไม่เคยมาเมืองไทยก็เรียนรู้ประเทศไทยจากร้านอาหารไทยนี่แหละค่ะเป็นอย่างแรกเพราะฉะนั้นการที่เราทำเชฟอาหารไทยที่มีคุณภาพส่งไปเมืองนอกเพื่อจะเผยแพร่นี้เป็นประโยชน์ทั้งในเรื่องของอาหารด้วยในเรื่องของวัฒนธรรมด้วยค่ะแล้วก็นอกจากนั้นแน่นอนค่ะก็สร้างรายได้ให้กับตัวเองด้วยค่ะอันนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่เราเน้นย้ำนะคะ นอกจากนี้ค่ะการที่เราเริ่มทำในเรื่องของเชฟอาหารไทยแล้วสิ่งที่ต้องทำต่อไปนั่นก็คือการส่งออกของอาหารไทยเราค่ะไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบจะเป็นพืชผลทางการเกษตรต่างๆเราก็ต้องมีการพัฒนาในเรื่องของเทคโนโลยีด้วยไม่ว่าจะเป็นการแช่แข็งการ retort การถนอมอาหารเพื่อให้วัตถุดิบเหล่านั้นหรือว่าเครื่องปรุงต่างๆของไทยเราเนี่ยสามารถมีอายุอยู่ได้นานขึ้นทั้งที่รสชาติก็ยังเหมือนเดิมเหมือนวันแรกที่เหมือนเราทานในเมืองไทยนี่ค่ะถ้าเราพัฒนาตรงนี้จบทุกๆเมนูทุกๆสูตรแล้วก็สามารถส่งออกได้ปุ๊บคนต่างชาติก็จะสามารถได้ลิ้มลองลิ้มรส อาหารไทยจริงๆจากประเทศไทยค่ะอันนี้คือสิ่งที่เรามองเห็นว่าจะสามารถพัฒนานอกจากคนแล้วเนี่ยก็จะพัฒนาทั้งอุตสาหกรรมได้อันนี้เป็นภาพรวมนะคะที่เริ่มพัฒนามาตั้งแต่ เริ่มตั้งแต่เกษตรกรไปจนถึงอุตสาหกรรมที่จะต้องทำงานต่อเนื่องกันอย่างบูรณาการเพื่อที่จะส่งออกคุณภาพอาหารที่ดีแล้วก็เชฟที่ดีให้ต่างชาติได้รับรู้ค่ะ แล้วก็แน่นอนค่ะเราต้องกลับมาสู่คำว่าเราอยากให้ประเทศไทยค่ะเป็นศูนย์กลางหรือเป็นครัวของโลกนี่เองค่ะดิฉันไปที่ประเทศไหนนะคะดิฉันก็พูดเรื่องนี้ได้อย่างเต็มปากนะคะว่าประเทศไทยเองพร้อมที่จะเป็น Food Security ให้ทั่วโลกค่ะบางประเทศที่เขามีความไม่สงบในประเทศหรือการเกษตรเขาไม่เพียงพอต่อประเทศนั้นๆเราเองสามารถเป็นที่เก็บอาหารเป็น Food Security ของทุกประเทศได้และถ้านวัตกรรมของเราไปถึงเราสามารถถนอมอาหารได้นานขึ้นอันนี้นี่แหละค่ะช่วยทั้งเกษตรกรคนไทยเราเองและก็ไปถึง Product ไปถึงต่างชาติเขาก็มีความสุขที่ว่าได้อาหารจากต้นตอของเราจริงๆไปถึงคุณภาพเหมือนเดิมที่สำคัญคือเราเองพร้อมส่งออกทุกๆวันทั้งปีอันนี้คือข้อที่ประเทศไทยเราได้เปรียบค่ะเพราะฉะนั้น การทำทุกอย่างเหล่านี้เป็นการส่งเสริมอย่างต่อเนื่องกันทั้งระบบค่ะอันนี้ก็คือยุทธศาสตร์ที่รัฐบาลมองเห็นค่ะว่าเราจะผลักดันในเรื่องแบบนี้ต่อได้ยังไงนะคะซอฟต์พาวเวอร์ของเรื่องอาหารนี่เป็นสิ่งที่ เหมือนกับว่าพูดปุ๊บทุกคนรู้จักได้ง่ายค่ะแต่จริงๆ detail การพัฒนามีอีกเยอะมากๆและอุตสาหกรรมของอาหารเองสามารถเติบโตอย่างเต็มรูปแบบได้อีกมากเลยทีเดียวค่ะเพราะฉะนั้นก็รัฐบาลสนับสนุนเต็มที่แน่นอนค่ะ ในโอกาสนี้นะคะดิฉันต้องขอขอบคุณค่ะกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะคะกระทรวงอวคณะกรรมการอาชีวศึกษานะคะกรมอนามัยกรมพัฒนาฝีมือแรงงานสถาบันพัฒนาคุณวุฒิวิชาชีพและสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติที่ได้มาลงนามบันทึกข้อตกลงในวันนี้นะคะแล้วก็รวมถึงหน่วยงานของภาคเอกชนแล้วก็ภาคประชาสังคมค่ะที่ได้ร่วมกันทั้งหมดค่ะสร้าง Ecosystem นี้นะคะให้สมบูรณ์แบบค่ะแล้วก็ยกระดับอุตสาหกรรมของอาหารไปด้วยกันค่ะโอกาสนี้เองค่ะดิฉันต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ร่วมมือร่วมใจกันค่ะก็ทุกภาคส่วนมีความสำคัญค่ะเราจะมาผลักดันอุตสาหกรรมอาหารนะคะไปให้ไกลกว่านี้ค่ะไปให้ดังทั่วโลกให้เขารู้จักนะคะว่าทั้งคนไทยทั้งอาหารของไทยเรามีดียังไงบ้างค่ะและแน่นอนค่ะรัฐบาลสนับสนุนเรื่องนี้อย่างเต็มที่เต็มรูปแบบแน่นอนค่ะขอบคุณค่ะ
ขอเรียนเชิญหน่วยงาน MOU ทั้ง 8 หน่วยงานเรียนเชิญครับ
เปิดให้กล้องยังไงก็ต้องเปิดค่ะ แอม ไม่อันนี้มีของ แม็ก
เดี๋ยวก่อน
ชื่อเชฟ
รุ่นใหม่
แนะนำ
ก็จะเป็นยำมะละกอ
หนูเชื่อไหมเวลาหนูไปไหนใครๆก็จำหนู